5 อันดับนางฟ้าลูกยางแห่งแดนกิมจิ ที่สวยจนคุณต้องทึ่ง อันดับ 1 อีดายอง ตัวท็อปที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ทั้งหน้าสวยเก๋และฝีมือตบลูกหนักหน่วงแบบพริ้วพริ้ว เธอคือตำนานวอลเลย์เกาหลีที่ทำให้คนทั้งสนามจับตามอง จะลุคสปอร์ตหรือแฟชั่น นางเอาอยู่หมด อันดับ 2 คังโซฮวี ราชินีแห่งความน่ารัก เธอคือตัวแทนของสาวสดใส ออร่าแรงไม่แผ่ว แม้ในสนามจะเด็ดขาดสุดๆ แต่เวลายิ้มละลายใจแฟนๆ ได้ทุกครั้ง อันดับ 3 ชินจีอึน สาวน้อยที่มาพร้อมกับความน่ารักสดใสจนหัวใจละลาย ลูกตบสุดเฉียบกับท่าทางที่มุ่งมั่นทำให้เธอดูเท่และน่าหลงใหลไปพร้อมกัน เรียกได้ว่าเป็นเจ้าหญิงแสนหวานที่มีพลังนักสู้ อันดับ 4 โกเยริม ตัวแทนสาวสายแฟร์หน้าหวานสไตล์เก๋ น่ารักจนต้องยอม เธอไม่เพียงแต่สร้างสไตล์เฉพาะตัว แต่ยังโดดเด่นในทุกแมตช์จนใครๆ ต้องยกนิ้วให้ อันดับ 5 อีจิน สาวสวยที่ทำให้แฟนวอลเลย์ทั่วโลกใจสั่น ความเท่และสง่างามของเธอคือเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร ลีลาตบลูกเด็ดขาดแต่ใบหน้าก็ยังเป๊ะทุกองศา